เลขมงคลคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 14 กันยายน 2568 จะเป็นเลขอะไร ดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูด ผมจะไม่บอกนะฮะ เผื่อคุณกับผมเห็นไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ผมจะได้ไม่ไปขัดลาภคุณนะ ให้ดูเองดีที่สุดนะครับ เห็นชัดเลยนะครับที่ปลายนิ้วผมชี้ คุณเห็นเป็นเลขอะไร เอาตามที่คุณเห็นนะครับ คุณจะเรียงจากบนลงล่างหรือว่าจากล่างขึ้นบน หรือคุณจะกลับไปกลับมาสลับไปสลับมา อันนี้ก็ตามใจ บางคนนี่มีเคล็ดลับอีกต่างหาก เอาไปบวกลบคูณหารใส่สูตรถอดสมการอะไรอีกก็ได้นะครับ ที่สำคัญคือจะพิจารณานำไปใช้ในวันไหนๆของสัปดาห์นี้ อันนี้ก็สุดแท้แต่จริงๆ เดี๋ยวนี้มีเหตุจะใช้เลขกันทุกวันเลยนะครับ บางคนก็เอาไปใช้เรื่องของเลขทะเบียน เลขบัตร เลขคิว เลขซิม หรือเลขอะไรก็ตามนะครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังต้องการเลขที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้เพื่อนำไปใช้ ถ้าสนใจลองไปใช้ดูนะครับ ขอให้โชคดีนะฮะ